สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีหนังสือดีๆมาแนะนำ ใครที่กำลัง plan ไว้ว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือท่านที่กำลังหาข้อมูลอยู่ แนะนำเลยค่ะกับซีรีส์เที่ยวสุขใจไป Japan เล่มแรกก็คือเที่ยวเมือง kyoto เราจะพาท่านตะลุยเที่ยวเมือง kyoto แบบไม่ซ้ำใคร ไปพร้อมๆกับภาษาที่แสนน่ารัก ทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการเที่ยวเมือง kyoto ครบทั้งสี่ฤดู เริ่มต้นตั้งแต่การเดินทาง ต้องขึ้นรถขบวนไหน ไปเส้นทางไหน ท่านจะไม่มีทางหลงอย่างแน่นอน พร้อมกับแนะนำสถานที่พักแบบชิคๆสไตล์ Japan และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้ก็คือ การท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลฮานามิชมดอกซากุระบาน ในฤดูใบไม้ผลิ ตามล่าหาใบไม้แดงณวัดโทฟุคุจิ หรือจะเป็นทะเลที่มีเกาะยาวทางทะเลอย่างอามาโนะฮาชิดาเตะ ที่ติดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ท้ายสุดนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราจะพาท่านไปชิมของอร่อยๆ ที่ขึ้นชื่อในเมือง kyoto ทั้งราเมง เทมปุระอุด้ง และอาหารท้องถิ่นอื่นๆอีกมากมาย แค่มีหนังสือเล่มนี้ รับรองว่าทริปเที่ยวเมือง kyoto ของคุณต้องสนุกอย่างแน่นอนค่ะ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ serazu ดอท คอม